แสนดีแสนดี bye bye ก่อน bye bye แสนดี bye bye
หัวใจ
bye bye แสนดี bye bye ก่อนแสนดี bye bye
อะไรของ แม่อยู่ไหนอ่ะ
bye bye แสนดี bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye แสนดี bye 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 ก่อน bye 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 bye
เอาอีกแล้ว พ่อคนดูกี่คนอีกละ
พันสามร้อยคน
ทำไมของพ่อขึ้นของแม่ลดวะ
แม่ฟังพ่อนะ เวลาที่เว
พ่ออย่าร้องเพล
ลา
ง
นั้นทำให้คนเปลี่ยนไป
เนี่ยเห็นไหมให้ให้ พี เค ทีไรนะแพ้ตลอด
ในใจ ยัง
ทุกคนอยากดูอะไรอยากดูอะไรที่บ้านเร็ว
ไง ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
เต้นไม่เป็น คิดถึงก็นอนหวานใจก็นอนแล้วเราก็เป็นแม่ที่ดีไม่อยากไปปลุกลูกไงเนี่ยพ่อใช้หมาทำมาหากินโคตรบาปเลย
อืมหมามันรักพ่อ
พ่อใช้ลูกทำมาหากินได้ยังไงนิสัยไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ย
ทรมานสัตว์
bonus mission อีกสามสิบวิ live unlock คูณสามแล้วทุกคน นะ
กดให้โฟมหน่อยได้ไหมกดกดแบบกดอะไรก็ได้กดอะไรก็ได้
นะ นะอะไร creator unlock คูณสามวิช่วงการกด ทุกคนทุกคนซัดมาซัดมาอะไรก็ได้ ลงกุหลาบก็ได้กดหัวใจก็ได้แค่เคาะจอเคาะใจก็พอ
กดหัวใจให้หน่อย
ทุกคนฟังนะพันเจ็ดร้อยคนเราต้องสู้เขานะ
เดี๋ยวก่อนนะพันเจ็ดร้อยคนแล้วเหรอ
พันเจ็ดร้อยคนแล้วทุกคนต้องฟังผมนะ คือตอนเนี้ย
ทุกคน
เราต้องสู้เขาแล้วนะ
ไม่ พี เค แล้วนะถ้าโฟมไม่ชนะรอบนี้โฟมจะไม่เรียกใครมาพี
กดจอกดอะไรก็แล้วแต่
เค แล้วนะพี่เกตเต้ยพี่ต้นโฟมจะไม่เรียกใครสักคนเลยนะมา
ทำไงก็ได้ลูก
พี เค อ่ะ
เอางี้นะลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกลูกอะไร <laughs> คุยกับใครเดี๋ยวนี่มันคุยกับหมาอยู่เมื่อกี้โอเคทุกคน
ไม่ต้องให้โฟมเรียกใคร พี เค แล้วนะเพราะว่าเจไม่สามารถเรียกใครมา พี เค ได้เลยนะทุกคนจะบอกให้มีแค่โฟมแค่นั้นนะที่เรียกทุกคน
ทุกคนตั้งสตินะ
พี เคได้
เคาะจอเคาะใจส่ง
ถ้าคือถ้าโฟมแบบแพ้โฟมจะไม่เรียกใครมา
ส่งอุ้ย ดีค่ะ
พี เค เลยเด็ดขาดไม่มีใครมาเห็นแบบสู้กันแล้วไม่มีอีกแล้วพี่กงพี่เกตก็ไม่มีเพราะโฟมเป็นคนเรียกเขาได้นะเจไม่เคยเรียกใครได้เลย
ทุกคน หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ชนะอีก ร้องเพลงไม่เป็น ถามเจมส์ดิโฟมร้องเพลงเป็นที่ไหน
แม่ร้องเพลงคู่กันไหม
ไม่เอา
โนนโนนกเขา
ไม่เอาขอบคุณนะคะคุณปุ๊กปิ๊กขอบคุณเซ
จุกรูอุ้ย
มเซมมาเดี๋ยวนี้
ทำไมอยู่ดีนำวะ
แล้วเซมไปเรียกฟิลมาเดี๋ยวนี้
ใครวะคุณเซมโอเซมเหรอ
เซมไปเรียกฟิลมาเรียกใครที่บ้านมาทุกคน
อ๋อคุณเซมโอเซมเขาเปย์ว่ะ
เข้า TikTok แบบรักแบบรัก I love TikTok อะเข้า TikTok มาแล้วก็กดเติมเงิน
ทุกคน ทุกคนเราแบบว่าโอเคส่งดอกกุหลาบได้ดอกอะไรได้แล้วก็ขออย่างเดียวคือเคาะจอเคาะใจ
รอบนี้นะจริงถ้าแพ้นะงด พี เค ไปเลยสองเดือน
ทุกคนฟังผมนะ คนที่ดูอยู่ทุกคนนะ
สองเดือนจะไม่เห็นใครเด็ดขาดเจมก็ไม่เห็นไม่ไม่ไลฟ์เลย
ผมขอร้องเลยผมขอร้องเลยขอให้ทุกคนน่ะกดเงี้ยกดแบบหน้าจอที่เป็นหัวใจอ่ะรัวๆแค่นั้นจบจบเลยผมขอร้อง
ร้องเพลงไม่ได้
ผมขอแค่นั้น โอ้ยอะไรของลูกเนี่ยฮะแสนดี วันนี้
จะเอายังไงจะให้ไลฟ์จะให้เรียกคนอื่นมา พี เค ไหมไม่งั้นไม่ได้เลยนะ ไม่มีใครเรียกใครมา พี เค ได้เลยนะก็พาว เมื่อกี้จะให้ตั้งเยอะตั้งแยะตอนนี้ให้ดอกไม้
อยากให้ผมร้องเพลงอะไร
อยากให้โฟมเรียกคนอื่นมา พี เค ไหมล่ะเอาจริงเรียก
เพลงมาเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟัง
เรียกมาได้หมดทุกคนเลยเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะถ้าเกิดโฟมเรียกคนอื่นมาไม่ได้อะ สามพันคนค่ะนิวล็อกไปด้วยกันค่ะ
แม่สองพันสองแล้ว
ฮะ สองพันเก้าแจ้งเขาไปหาพ่อแน่เลยอะ ให้เจไม่หมดแล้วงอนได้ไหม หนึ่งนาทีนะคะ สองพันเก้าร้อยคน
ฉันบอกแค่ รัก ว่า
ถ้าอยากเห็นโฟม พี เคอีก
หัวใจ เธอได้ยินไหม
หัวเราะทางน้ำตาปะ
ได้ตั้งแต่รักเธอ
น้อยใจสิเป็นคนเรียกทุกคนมาน้อยใจ น้อยใจมากๆเลยนะ คุณปุ๊กปิ๊ก เอ้ยคุณปุ๊กกี้
ง่วงยังลูก ขอบคุณทุกคนนะครับทุกคน
ไม่อยากจะไม่คิดมากนะแต่ว่ามันเสียหน้านะหลายรอบแล้วนะเราเป็นคนชวนเขามานะ
ทุกคน ทุกคนตั้งสตินะ
เป็ดน้อยขอบคุณนะคะคุณกล้วยหอม
อีกยี่สิบห้าวิทุกคนตั้งสตินะสองพันคนนะสองพันคนตอนนี้กดรัวๆมานะ
เจมส์เจมส์ ฟิวเอามาอีกฟิว
กดรัวๆมาเลยไม่คือไม่คือไม่เป็นไรเลยทุกคนแค่แค่กดจอแค่เคาะจอให้ผม
ฟิวพี่เลี้ยงฟิวมาตั้งแต่เกิดเลยนะ
ผมขอร้อง ผมขอร้อง
เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ฟิวนะ
เอาดิทุกคนเอาดิเอาหน่อยไอ้หนู
ซักผ้าอ้อมให้ฟิวนะเจมมา
ไอ้หนู ไอ้หนูเอาหน่อย
แว่นมาแว่น <laughs> สองหนึ่ง จะได้ปะเย้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละศักดิ์ศรีว่าเขาเรียกว่าอย่างนี้สะกดเป็นไหมศักดิ์ศรี
แม่แป๊บนึงนะ แม่เงียบดิ
อะไร ทำไม
เหมือนป้าอ้อยเขาดูเขาดูไลฟ์เราอยู่อยู่ข้างนอก
จริงปะป้าอ้อยป้าป้าอ้อยเรากดหัวใจให้ปะ
ไม่รู้ว่าขอแอบดูกัน
เอ็ม วี พี เซมขอให้เสื้อผ้าขายดีนะคะซามิโอนะคะพูดไปหนึ่งครั้ง I love TikTok หนึ่งครั้งซามิโอในอจอนะคะ I love TikTok
ถึงว่าทำไมเสียงมันคุ้นๆอ๋อป้าอ้อยนั่งดูอยู่ข้างนอก
ใส่แว่น แว่นแว่นไปเติมตังค์ด้วยนะแว่น
พี เค ก็แพ้ว่ะท้ออยู่
คุณปุ๊กกี้ ได้เลยโฟมชนะแล้วโฟมก็จะชวนทุกคนมาให้ทุกคนได้เห็น พี เค
คุณรอยยิ้ม แต่คุณรอยยิ้มถ้าเกิดว่าผมจริงจังอ่ะคุณรอยยิ้มต้องต้องสู้เพื่อผมนะเข้าใจปะ คุณรอยยิ้มต้องตอบผมนะ
ฟิลกับเซมไปเติมเงินมานะถ้ารอบหน้า พี เค เดี๋ยวจะไลน์ไปหา พูดไลน์ได้ไหมไอ้เรื่อง TikTok
หนึ่งจุดเจ็ดใจหนึ่งจุดแปดใจนี่คือเยอะใช่ไหม
ไอ้เรื่อง TikTok พ่อแม่ได้ล้านสามหัวใจนะ
พ่อได้ล้านแปดหัวใจ
ฮะ ถามจริง
อืมจริง
ทำไมอ่ะ
พี่แสนดีพี่แสนดี
เกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พี่แสนดีมีมีมีคนเรียกให้ดูหน่อย มามาโชว์ตัวหน่อยมีมีคนเรียก มานี่ก่อน มี
พีเคกับบอสนวัต
อึ๊บอ่ะพี่แสนดีมีมีคนเรียกหนู
พ่อโมเขาบอกว่าพ่อโมจ้ะ
ตอนนี้หนึ่งล้านแปดใจค่ะ เขาบอกว่านิ้วนิ้วล็อกกันเลยค่ะเอ้ยลืมขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณทุกคนที่
ขอบคุณทุกคนนะคะที่นิ้วล็อกไปด้วยกันนะคะ
นี่ไงอันนี้แสนดีครับ แสนดี
อย่าเพิ่งเหนื่อยอันนี้มันแค่แบบเซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวเราจะแบบมีรอบจริงจังให้ทุกคนนะคะเก็บเหรียญนะคะ
แสนดีแสนดี
เก็บเงินเก็บอะไรไว้ก็ตามนะคะถ้ารอบไหนเราจริงจังแล้วเรามาสู้ด้วยกัน
แสนดีคิส
รอบแค่ห้าแสนกว่าใจเขาบอก
อะไรอ่ะ หนึ่งล้านแปด
แคปไว้ให้ดูด้วยนะเดี๋ยวเอามาโชว์ด้วย
อ่ะแคปตอนนี้เลย แคปแล้ว
อืม
แสนดีคิสอ่ะ แสนดีคิสอ่ะแสนดีคิสอ่ะแสนดีคิสอ่ะ
ล้านแปดจริงเหรอ
ล้านแปด
ทำไมอ่ะอุตส่าห์อวดว่าได้ล้านสาม
เขาเคาะจอเคาะใจไงเขาบอกแล้วว่า
ก็เคาะจอเคาะใจก็พูดไปแล้วนะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าแบบทุกคนเขา สิบล้านต้องมาแปลว่าอะไรอ่ะ
มีคนบอกว่าตามตามแสนดีตั้งแต่อยู่ในฟาร์ม อืม เนี่ยแล้วทุกคนก็บอกว่าล้านแปดจริงเหมือนตอกย้ำอ่ะ
ด้วย วัน วัน ไปฉี่ไหมลูก
ถ้าอยู่กันคนละที่ทุกคนเดี๋ยวจะต้องไปเก็บของนู่นนี่นั่นแล้วต้องไปนอนแล้ว
นี่พาแสนดีไปฉี่ไหม
เดี๋ยววันไหนถ้าเกิด พี เค แบบจริงจังที่แบบมีคนอื่นนะเดี๋ยวผมจะ ลง story ใน TikTok ก่อนนะ จะได้ให้เสาร์อาทิตย์ละกันก็เผื่อจะได้ให้ทุกคนมีเวลา
ไปนอนแล้วทุกคน บ๊ายบายนะ
สวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจ้า
บ๊ายบายเจ้าหนึ่งล้านเก้าแสนแม่แป๊บนึงนะแคปก่อน
ไม่ต้องแคปรู้แล้ว
หนึ่งล้านเก้าแม่
เออแค่นี้แหละ
เอ้ยนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แสนดีบ๊ายบายทุกคนก่อน แสนดี sit แสนดี sit แสนดี sit แสนดีแสนดีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแสนดีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
แบบงง บ๊ายบายแสนดีบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
แสนดีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเย้บ๊ายบาย
เย
เย้้ good girl เก่งมาก
ขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
โอเค เอ้ยแสนดีบ๊ายบายแล้วนะทุกคน